เขาถือห่วงยางออกไปค่ะแล้วคือแรงมากเลยค่ะ
แล้วตัวเขา ตัวเขาเหนื่อยหรืออ่อนเพลียในการลง
You try it when you go to hotel.
Yeah,
Yeah.
yeah.
ถูคลื่นมันแรง มากอะค่ะ
Because they were they were the two boys that they were they were just lying on the tube, and uh,
คือเด็ก เด็กเด็กอย่างนี้ แล้ว เด็กอยู่ท่านี้แล้วอะค่ะ คือเด็ก
I had to pull them out. So I I had my hands
<laughs>
เขา
on the tube, and I had to only with my feet.
คือค่ะค่ะ
พี่พี่เขาช่วยมาได้กี่คน
สองคนค่ะ
ตอนนั้นตอนช่วยขึ้นมาแล้วเป็นไง
ก็เด็กก็แบบหน้าเหลืองหมดแล้วค่ะ คือเด็กอยู่ท่านี้แล้วอะค่ะ คือไกลมากเลย เด็กเด็กห่างกันมากเลย
Uh, there's my wife.
อะค่ะ
She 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 saw them first.
ที่ค่ะ
She she shouted me,
โอเค
George, George.
นักท่องเที่ยวนะครับก็แห่เดินทางไปท่องเที่ยวเกาะช้างในช่วงของวันหยุดยาวส่งผลให้การจราจรบริเวณท่าเรือเฟอร์รี่แน่นขนาดครับที่บริเวณท่าเทียบเรือเซ็นเตอร์พอยต์เฟอร์รี่ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดซึ่งมีวันหยุดยาว สี่ วันตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวมาต่อคิวลงเรือเฟอร์รี่เพื่อข้ามไปยังเกาะช้างจำนวนกว่า สองร้อย คันมีความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรทำให้ผู้บริหารท่าเรือเฟอร์รี่ต้องเร่งอำนวยความสะดวกให้รถยนต์ลงเรือเฟอร์รี่ด้วยความรวดเร็วแต่ก็ทำได้ไม่มากนักเพราะเรือเฟอร์รี่จำนวนสามลำสามารถระบายรถได้ เจ็ดสิบ คันต่อชั่วโมงเท่านั้นส่งผลให้รถยนต์แต่ละคันต้องรอนานถึง สาม ชั่วโมงขณะที่ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดก็มีจำนวนรถยนต์มาลงเรือเฟอร์รี่ไปเกาะช้างจำนวนมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามคลื่นทะเลที่มีความสูง หนึ่งถึงสอง เมตรทำให้เรือเฟอร์รี่ทั้งสองท่าต้องใช้เวลานานกว่า สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อเที่ยวนายสุวิทย์อัศวะเทสานนท์ผู้อำนวยการท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์เฟอร์รี่กล่าวว่าจำนวนรถยนต์ที่มาลงเรือเฟอร์รี่มีจำนวนมากเกินคาดทำให้ท่าเรือไม่ได้เตรียมเรือเฟอร์รี่รองรับไว้เพราะเรือเฟอร์รี่สองลำต้องซ่อมแซมมีเหลือเพียงสามลำเท่านั้นที่วิ่งรับส่งอยู่ทำให้ท่าเรือต้องเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งขึ้นไปจากเดิมวันละสิบเที่ยวเป็นสิบห้าเที่ยวต่อวันและจะเดินเรือเพื่อระบายให้รถยนต์ลงไปเกาะช้างทั้งหมดซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวมีมากกว่า สองพัน คนขณะเดียวกันในช่วงวันกลับจะนำเรือเฟอร์รี่อีกสองลำมาเปิดให้บริการเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ด้วย
เอ่อคาดว่าขณะนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน สองพัน คนเศษนะครับ ช่วงนี้ มากฮะมากเอ่อคืออย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้คาดการไว้ว่านักท่องเที่ยวจะมามากขนาดนี้เราก็ได้นำเรือ ซ่อมนะฮะส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งแต่ การที่เราจะทอยรถให้หมดเนี่ยเราจะทอยรถให้หมดจนคันสุดท้ายนะฮะ ไม่ว่าจะสองทุ่มสามทุ่มหรือสี่ทุ่มก็แล้วแต่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไม่เป็นรอบอยู่แล้วไม่เป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะฮะคือตอนนี้เราวิ่งอยู่สามลำนะครับลำเล็กนี่ก็ประมาณยี่สิบห้าลำใหญ่ก็ประมาณสามสิบห้าคันหนึ่งชั่วโมงนี่ระบายได้อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบคัน นะครับเราจะมีเรือพี่เลี้ยงคอยช่วย นำเรือเฟอร์รี่เข้าออกอีกทีหนึ่งช่วยประคองนะครับถ้าคลื่นลมแรงเพราะท่าของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางเซ็นเตอร์พอยต์เรานี่อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกาะช้างเนี่ยจะบังอยู่ นะครับบังคลื่นลมอยู่ของเราเนี่ยจะโดนปลายๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเรือเราเป็นเรือรุ่นใหม่เป็นเรือแคทมารานสองท้องซึ่ง สามารถที่จะ สู้กับคลื่นได้นะครับครับก็หลังจากนี้เนี่ย ภายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี่ย เราพัฒนาเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับความเร็วก็จะได้เร็วขึ้นนะครับก็จะได้ทันใจนักท่องเที่ยวหรือผู้ใช้บริการทั่วๆไปที่มาใช้บริการอยู่นะครับแล้วก็บำรุงเรื่องของสี ทุกลำรวมทั้งปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ของทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ครับ
บรรยากาศนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางกลับจากสถานีขนส่งจังหวัดตราดช่วงเทศกาลหยุดยาวในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา มีวันหยุดยาวติดต่อกันถึง สี่ วันตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เช่น หมู่เกาะช้าง เกาะหมาก และเกาะกูด ส่วนทางด้านชายฝั่งได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวตามทะเล เช่น ศูนย์ราชการลุงสภากาชาดไทยเขาล้าน อ่าวตาลคู่ น้ำตกสะพานหิน ทางด้านจังหวัดตราดนายสมศักดิ์ทรัพย์อุดมนายสถานีเดินรถจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในช่วงวันหยุดยาวนี้มีผู้โดยสารเพิ่มมากกว่าปกติเพียงเล็กน้อยแต่ยังมีการเตรียมรถเสริมเพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนสองเที่ยวซึ่งจากปกติในหนึ่งวันจะมีรถปรับอากาศชั้นหนึ่งวิ่งประมาณวันละสิบหกเที่ยวและรถปรับอากาศชั้นสองมีตลอดทั้งวันและสามารถนั่งได้ตลอดเพราะมีผู้โดยสารไม่เต็มที่นั่ง ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาสนทนาธรรมวันอาสาฬหบูชากับพระอาจารย์ศักดาสุนทโรครับ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา เชิญริมรสความอร่อยกับอาหารทะเลและอาหารท้องถิ่นของเมืองตราด สนุกสนานกับการร้องเพลงคาราโอเกะที่จัดไว้ให้เป็นส่วนตัว พร้อมกันนี้ยังมีบริการสปาเพื่อผ่อนคลายจากการเดินทางอีกด้วย โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า ห้า ถึงหก
ขอความเจริญในพระสัทธรรม คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ช่วงนี้เป็นบรรยากาศ แห่งงานบุญใหญ่ก็คือช่วงใกล้เข้าพรรษา แล้วก็เป็นวันที่มีความสำคัญ ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษาหนึ่งวันนั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา เราจะเรียกว่าวันอาสาฬหบูชาก็ไม่ผิดนะโยม หรือจะเรียกว่าวันอาสาฬหบูชาหรืออาสาฬหบูชาก็ไม่ได้ผิดทั้งสองชื่อ ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญดังที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้ว ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะเป็นครั้งแรก ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งมีพระ บังเกิดขึ้นเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลกก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งจะอยู่ในจำนวนพระสงฆ์ทั้งหมด ซึ่งจะอยู่ในจำนวนปัญจวัคคีย์ทั้งหมดห้าท่าน และเมื่อได้ฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้ว ดวงตาได้เกิดความเห็นธรรมเกิดขึ้นในท่านอัญญาโกณฑัญญะ จึงทำให้ในครั้งนั้นเกิด ความยิ่งใหญ่ขึ้นสามประการ คือมีพระพุทธเจ้าแล้ว มีพระธรรมคำสอนด้วย แล้วก็มีพระสงฆ์บังเกิดขึ้นในวันนั้น เรียกว่าพระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบ จึงเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์อันดี ของบรรพบุรุษของเราทั้งหลายว่า วันนี้เป็นวันที่ มี มีความสอดคล้อง กับทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลก ว่าอะไรก็ตามทีถ้าขาดไปหนึ่งก็ไม่ดีขาดไปสองก็ไม่สมบูรณ์ขาดไปสามขาดไปสี่ขาดไปห้ายิ่งก็จะไม่มีความสมดุล แต่วันนี้พระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบมีทั้งพระพุทธผู้ค้นพบพระธรรม มีทั้งพระธรรมที่ถูกนำมาขยายผลแสดง มีการเทศให้ฟัง และก็มีผู้สืบทอดพระธรรมคำสอน ไม่ให้ กระจุกตัวอยู่เฉพาะที่พระพุทธกับพระสงฆ์เท่านั้น ได้เกิดมีพระสงฆ์ที่จะนำคำสอนไปเผยแพร่สู่สาธุชนทั้งหลายด้วย ดังนั้นในวันนี้จึงไม่ใช่วันธรรมดาธรรมดา สาธุชนทั้งหลาย พึงควรที่จะไป กระทำคุณงามความดี และยิ่งจะตอกย้ำความเป็นชาวพุทธให้มากขึ้น ว่าเป็นชาวพุทธแบบไหน เป็นชาวพุทธแบบมีพระธรรม หรือว่าปล่อยให้พระทำ แล้วเราไม่ช่วยพระธรรม ถ้าไปวัดแล้วเจอพระธรรม แต่ไม่ช่วยพระธรรม ปล่อยให้พระ ทำแต่เฉพาะพระที่อยู่ในวัด สาธุชนไม่มีส่วนร่วมในการช่วยพระทำ พระก็ทำกันตาย นี่ไม่ใช่พูดเล่นคำแต่จะพูดตามหลักของความเป็นจริงดังนี้ว่า ตอนนี้ ดูเหมือนว่าประชาชน พุทธบริษัททั้งสองก็คืออุบาสกอุบาสิกา บุคคลที่เป็นกองสนับสนุนของพระในส่วนของผู้ชายคืออุบาสกอุบาสิกาคือผู้หญิง มักจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมของศาสนาน้อยไปนิดหนึ่ง เมื่อน้อยไปนิดหนึ่ง ทางฝ่ายอีกหนึ่งบริษัทก็คือ พระสงฆ์บริษัท นะเราจะมีกันอยู่สี่คือพระ พุทธบริษัทสี่ก็คือพระพุทธ ก็คือ พระสงฆ์ นะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ตอนนี้ภิกษุณีเราก็ไม่มีแล้วนักบวชที่เป็นผู้หญิงเราหมดแล้ว เหลือแต่เฉพาะพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา เหลือกันเพียงแค่สามพี่น้อง แต่ถ้าหากว่าสังคมจะทำให้เกิดความสมดุลจึงอยากจะให้ท่านทั้งหลาย เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงานของพระศาสนา ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องวัดอย่างเดียวใช่ไหมก็คงไม่ใช่หรอกโยม อาสาฬหบูชานี้ขออย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ไม่ควรเกี่ยวข้องด้วยเรื่องสองเรื่อง ตึงเกินไป หย่อนเกินไป ตึงไปเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคใช้ชีวิตแบบ เกินคำว่าพอเพียงนี่ ยิ่งกว่าพอเพียง คือคือเกินไป นะคืออดออมเกินไปเกินไปซะจนไม่เกิดการพัฒนา มีเงินก็เจียดไว้เก็บไว้ เก็บไว้เฉพาะกระจุกตัวเป็นความสุขในครอบครัวอย่างเดียว ไม่เกิดการขยายผลของเงินทองที่จะทำให้สังคมนี้มีการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจ ก็เลยกลายเป็นว่าตึงเกินไป ใช้ชีวิตตึงเกินไปเฉพาะครอบครัวสุขก็สุขครอบครัวฉันแต่ลืมนึกถึงว่าถ้ามีครอบครัวแต่ไม่มีสังคมที่เป็นสุขเรามีความสุขอยู่ในบ้านแต่ออกนอกบ้านแล้วหาความสุขไม่ได้ คงไม่ใช่แล้วล่ะโยม คือจะต้องอย่าให้ตึงหนึ่งการเงินการทองต้องมีการใช้จ่ายแต่พอเหมาะพอสมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้าง สอง การกินการอยู่ ก็ให้ดูว่า มีการจับจ่ายใช้สอย ทำให้สังคมนี้ กระจายอำนาจในการใน พลังของการซื้อ นะซื้อของยายขายของย่าของปู่ของทวดเอาร้านค้าโชห่วยร้านโน้นร้านนี้ซื้อกันกระจายกระจายกระจาย ทำให้ เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคมก็มีความสุขเพราะคนนั้นก็มีเงิน นะคนที่มีเงินคนที่ร่ำรวยเขาไม่ใช่กระจุกตัวเฉพาะความรวยของคนของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้น เขาพยายาม คืนกำไรให้สังคมเมื่อคุณไม่มีเงินแล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อผมเมื่อผมได้กำไรมาผมก็คืนกำไรกลับไป นี่คือการเจือจานไม่ตึงเกินไป อย่าเฉพาะ มีความสุขในครอบครัว แล้วก็อย่าหย่อนเกินไป ก็คืออย่าใช้ชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่าย ให้อยู่ตรงกลางแต่อย่าทำให้มันเป็นก้าง คือไม่ขวางไม่ขวางคอไม่ขวางคลอง ไม่ทำให้เป็นก้างแต่จะทำให้มันพอดิบพอดีเกิดความสมดุล นะทั้งในส่วนดีทั้งในส่วนไม่ดีนะถ้าจะทำชั่วบ้างก็ทำเล็กๆแต่ถ้าจะทำดีบ้างก็ขอให้ทำใหญ่ๆทำดีก็ให้เป็นหับหาบถ้าทำชั่วก็ให้เป็นหิ้วหิ้วเล็กๆเล็กๆน้อยๆดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นอาสาฬหบูชาพระพุทธเจ้าให้เดินตรงกลางเดินตรงกลาง อริยมรรคมีองค์แปดและอริยสัจสี่ไม่ใช่บอกหวยสี่แปดหรือแปดสี่ ก็จริงๆไม่ได้บอกแต่ก็พูดไปแล้ว ให้ท่านทั้งหลายทราบว่ามรรคมีองค์แปดกับอริยสัจสี่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดง เราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้นเป็นความสุขของสังคมได้แบบสบายๆ นะเป็นวันพระที่มีความสบาย นะเข้าพรรษาแล้วนะโยมไปทำบุญเวียนเทียนไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกระตุ้นความเป็น